มีคำถามเข้ามานะคะว่าเป็นอัมพาตมา 6 ปีแล้วนะคะ ถ้าจะเริ่มกลับมาทำกายภาพหรือว่าออกกำลังตามคลิปเนี่ยจะมีโอกาสหายไหมนะคะสำหรับคำถามนี้นะ อันดับแรกเลยกิ๊กอยากขอตอบแบบนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกที่มีระยะเวลาที่นานกว่า 1 ปีขึ้นไป และอยากจะเริ่มกลับมาออกกำลัง กลับมาทำกายภาพบำบัดจะมีโอกาสหายไหมกิ๊กใช้คำนี้นะว่าจะมีโอกาสนะคะที่จะฟื้นฟูหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าสมองของเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้อยู่ตลอดเวลา ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่ขับรถไม่เป็นเลยแล้วจะมาฝึกเรียนขับรถในช่วงวัย 30-40 อย่างเงี้ย ก็ยังสามารถที่จะมาเรียนขับรถหรือว่ากลับมาขับรถได้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกนะคะ มานานเกินกว่า 1 ปีแล้ว และอยากจะกลับมาเริ่มออกกำลังนะคะ เพื่อที่จะกลับไปช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้น ก็สามารถที่จะเริ่มออกกำลังหรือว่าเริ่มกายภาพได้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีเพิ่มโอกาสในการที่จะฟื้นตัวนะคะ หรือว่ากลับมาช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าท่านอาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่นานกว่านะคะ คนที่เพิ่งเริ่มเป็นใหม่ๆ แล้วหมั่นทำกายภาพบำบัดอยู่เสมอนะคะ และดีที่สุดนะคะ การที่ท่านนะคะ หาเวลาพบนักกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อให้นักกายภาพบำบัดออกแบบโปรแกรมที่เหมาะสมกับท่านเลยนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะ สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่คอมเมนต์ในช่องทางติดต่อทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081 ค่ะ 972 0514 ค่ะ